สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้อง วันนี้อีนางก็กำลังจะเดินทางไปอ่าไปเรียนขับรถเนาะค่ะเนาะไปเรียนขับรถตอนแปดโมงตรงแปดโมงเช้าค่ะ แต่ว่าจะต้องเดินทางตั้งแต่เจ็ดโมงเพราะว่าบ้านอีนางอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่เพิ่นจะขับรถไปส่งคันเกิดว่าอีนางเดินทางโดยรถประจำทางบ่ทันแน่นอน ถ้าอีนางเดินทางโดยรถประจำทางอีนางจะไปถึงโรงเรียนขับรถประมาณแปดโมงครึ่งนั่นก็คือบ่ทันเนาะค่ะเนาะในเมื่อครูเขาอ่านัดครูฝึกสอนเขานัดแปดโมงก็คือต้องไปแปดโมงเนาะค่ะอีนางก็กินกาแฟกาแฟกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่กำลังจะไปเอารถอ่าพ่อใหญ่เพิ่นจะเอารถคันใหญ่ไปพร้อมทินแห่งแงพร้อมรถพ่วงนั่นแหละพี่น้องคะแล้วก็เพราะเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะไปขนไม้นำไหนๆก็เข้าโบสถ์แล้วจังซี้นะ พ่อใหญ่เลาไปขนคนเดียวค่ะ อีนางก็เหลือโตนเราอยู่พี่น้องเตรียมก็เออเตรียมกาแฟกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ็ดจั่งใดได้เนาะอีนางต้องไปเฮ็ดงานแล้วก็ต้องไปเรียนขับรถนำอีนางบ่มีเวลาอีนางก็เดินทางออกจากบ้านนี่ตั้งแต่เช้าคือกันเดะตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงนี่ก็เช้าเช้ามืดเลยแหละเพราะว่าข้างนอกข้างนอกยังมืดอยู่พี่น้องข้างนอกยังบ่สว่างยังมืดอยู่มันจะมืดถึงตอนเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงประมาณนี้แปดโมงก็เริ่มสลัวๆพี่น้องอืมช่วงหน้าหนาวเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะอีนางก็เดินทางออกจากบ้านแต่เช้ามืดจนกว่าจะกลับมาฮอดบ้านก็สองทุ่มกว่าพี่น้องสองทุ่มสี่สิบอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเป็นแบบนี้นะคะคันว่าเดินทางออกไปเฮ็ดงาน เดินทางออกไปอ่าเฮ็ดเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านอีนางอยู่ไกลค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งมื้อนี้อีนางสิเรียนขับรถเป็นแบบไหนเนาะ <laughs> เมื่อเมื่อรอบเมื่อรอบที่แล้วเรียนเรียนเรียนขับรถรอบที่แล้วเมื่อสองสองอาทิตย์ที่แล้วน่ะอีนางอ่าขับถอยหลังจอดพลาดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้เฉี่ยวบ่ได้ชนเนาะค่ะเพราะว่าครูฝึกเขาอ่ามีความสามารถน่ะนะเขาเบรกได้ทันน่ะนะพี่น้องคะอีนางเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้จะเป็นแบบไหน <laughs> มื้อนี้จะเป็นแบบไหนเนาะคะเนาะพออีนางเรียนขับรถเสร็จตอนเก้าโมงครึ่งอีนางก็เดินไปเฮ็ดงานร้านร้านขายของร้านไทยต่อเลยตอนสิบโมงเนาะค่ะเนาะไปค่ะพี่น้องคะชีวิตต้องสู้เนาะค่ะเนาะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองชีวิตบ่สู้นี่อยู่บ่ได้นอกจากผู้ใดที่ได้ผัวรวย ได้ผัวรวยได้ผัว support อีหลีแล้วก็ผัวยังเฮ็ดงานอยู่สำหรับอีนางนี่ผัวปลดเกษียณแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็กินเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็กินเงินเกษียณของเราเนาะค่ะอีนางก็ต้องเฮ็ดงานช่วยเหลือเจ้าของแล้วก็ต้องช่วยเหลือสามีนำเนาะค่ะเนาะไหนก็จะทางบ้านนำพ่อใหญ่โทรมาแล้วค่ะไปค่ะเดินทางกัน เดินทางมาถึงในเมืองแล้วพี่น้องเอ้ย จะแปดโมงแล้วค่ะ ยังบ่สว่างเลยยังมืดตึบอยู่เลยค่ะ สงสัยคงจะได้ขับตอนมืดๆนี่แหละพี่น้อง <laughs> สังเกตเบิ่งในเมืองค่ะ เขาเริ่มติดไฟอ่าคริสต์มาสแล้วพี่น้องเห็นบ่ดาวๆนั่นนะงามดีเด้ แต่ละเมืองแต่ละเมืองเขาก็จะติดไฟข้างทางแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ เทศกาลอ่าคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่เนาะค่ะเนาะ
เรียนขับรถเสร็จแล้วพี่น้อง เก้าโมงครึ่ง โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งที่มาเรียนขับรถค่ะ เพราะว่า มันบ่แม่นรถเฮาเนาะพี่น้องเนาะแล้วรถ รถยนต์นี่มันมัน มันมีหลายแบบหลายรุ่นนะแม่พี่น้องคะบางรุ่นขับง่าย บางรุ่นขับยากยัง ยังบ่อ่ารถของอีนางน่ะ ขับง่ายขับง่ายมาก แต่พอมาขับรถของครูของโรงเรียนเนี่ย มีตั้งหกเกียร์แล้วก็ อันคันเร่งเหยียบหน่อยนึงก็ปื๊ดไปจังซี่แหมเบรก เบรกคือกัน เบรกเหยียบหน่อยนึงก็จึ๊ก <laughs> เบรก โอ้ยมื้อนี้ก็โอเคอยู่ค่ะมื้อนี้ขับรถ แปดโมงนี่ยังมืดอยู่เลยพี่น้องคะขับไปในถนนเส้นน้อย แล้วมันเป็นถนนแบบว่า เป็นคลื่นนะแม่พี่น้องคะขึ้นลงขึ้นลงจังซี้ ขึ้นลงจังซี้โอ้ย ทางก็มืดรถก็สวนมาบัดทีนี้โอ้ยแต่ก็โอเคอยู่ค่ะโอเค ก็จะมี <coughs> จะมีพลาดตอนใส่ใส่เกียร์ตอนที่ว่าจะเลี้ยว เพราะว่ารถของอีนางนี่คันว่าจะเลี้ยวเข้าซอยหรือเลี้ยวเข้าหยังก็แล้วแต่จะต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สอง แต่ว่ารถ อีนางเมื่อย แต่ว่ารถของครูนี่เปลี่ยนเป็นเกียร์สามเพราะว่าถ้าเกิดปีกิกอ่าเปลี่ยนเป็นเกียร์สองแบบว่าเลี้ยว เลี้ยวแบบเลี้ยวบ่แม่นเลี้ยว บ่แม่นเลี้ยวหักศอกนะ บ่แม่นเลี้ยวเข้าซอยแบบหักศอกนะต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สามเพราะงั้นรถ มันเสียงดัง พี่น้อง รอบต่อไปก็อาจจะ ขับอ่า ขับอิหยังว่าขับแซงขับแซงแล้วก็ขับอ่าคลัตช์ไว้พี่น้องค่ะ <laughs> สอบอีนางคิดว่าสอบก็จะสอบเดือนหน้านี่แหละเดือนหน้าอีกแล้ว คลิปที่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะสอบเดือนหน้า <laughs> สอบเดือนหน้านี่แหละพี่น้องค่ะเพราะว่าจะเรียนจบแล้วเนาะค่ะเนาะก็เหลือแค่ ขับอ่าขับขับแซงแล้วก็ขับ ถนนลื่นคลัตช์ไว้พี่น้อง ฝนตกค่ะฝนตกปรอยๆวันนี้พี่น้องคะวันนี้ Black Friday Black Friday เนาะค่ะเนาะก็คือวัน วันศุกร์สุดท้ายของปี ที่จริงวันศุกร์สุดท้ายของปีมันจะต้องเป็นเดือนสิบสองแม่นบ่แต่ว่าเดือน เดือนเดือนเดือนสิบสองนั่นมันอัน เทศกาลคริสต์มาสเทศกาลปีใหม่เนาะ เขาก็เลยจัด Black Friday เดือนสิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ของลดเยอะ ของหลายๆห้างหลายๆหลายๆซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะลด ลดราคาเนาะค่ะเนาะอันนี้อีนางพอมีเวลาอยู่อีนางก็คิดว่าจะ ย่างเข้าร้านขายยา เพื่อที่จะไปซื้อยาบำรุงผมค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนานี่ต้องต้องรักษาผมเจ้าของพี่น้อง คนเอเชียมีปัญหาหลายหลายอย่างมาอยู่เมืองนอก เพราะว่า มันต่างอากาศเนาะค่ะเนาะ อากาศมันหนาวแล้วผิวเฮาผิวคนเอเชีย ผิวมันแห้ง กำลังข้ามถนน ผิวเฮาคนเอเชียมันแห้ง มาที่นี่ก็ต้องทั้งผิวทั้งผมอุ้ย เยอะแยะ อีนางแล่นให้ แล่นข้ามทางค่ะเพราะว่ามันมีรถจอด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 ให้ผ่านเนาะค่ะเนาะ ผมโลนพี่น้องโลนคักโลนแน่เพราะว่า หนึ่งอากาศละหนังศีรษะแห้งเป็นรังแคนู่นนี่นั่นสองน้ำ น้ำสระผมนี่ต้องระวัง พี่น้องแชมพู แชมพูอยู่นี่มันบ่ได้มีแบบหลากหลายคือบ้านเฮานะ เนาะค่ะ อยู่นี่อีนางก็ต้องหายาบำรุง ซื้อจากร้านขายยาเป็นยา บำรุงผมบ่ให้ผมร่วงบำรุงอ่ารากผมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีนางสิย่างไปเบิ่งอยู่ร้านขายยา อาจจะลดราคาหนึ่งแถมหนึ่งอีหยังประมาณนี้นะ <sighs> ขนาดดูแลผมผมก็ยังโลนพี่น้อง ใส่ยาสระผมนั่นนู่นนี่นั่นคิดว่าดีนู่นนี่นั่นก็ ก็โลนคือเก่าค่ะหนึ่งเพราะว่าอีนางน่ะบรร บรรยากาศละหนึ่งแล้วก็สองก็คือโลนโลนกรรมพันธุ์ ผมแม่อีนางก็โลนโลนคักโลนแหน่โลนโลนโลน <laughs> พี่น้อง ฝนตกปล่อยๆ ฟ้าเพิ่งจะสว่างค่ะฟ้าเพิ่งจะสว่างตอนเก้าโมงนี่นึงพี่น้องค่ะ โอ้ย อากาศมื้อนี้ดีเทว่าลมบ่แห้ง เนาะค่ะ พ่อใหญ่ไปขนไม้คนเดียวเป็นจั่งใดน้อนี่เนาะพ่อใหญ่ก็เหลือโตนพ่อใหญ่อยู่เด้ เมื่อวานเล่าเมื่อวานเล่าก็ไปขนคนเดียวค่ะ แล้วบ่ตัดพร้อมเด้ปกติปกติจะต้องตัดแม่นบ่ตัดแบบตัดครึ่งคันว่าไม้มันยาวโพดมันหนักอะนะ อันนี้เราบ่ตัดเรายกขึ้นเลย เมื่อวานเราขนได้หลายอยู่เด้ขนคนเดียวเราอะ อยู่เมืองนอกเมืองนานี่บ่ได้ดอกพี่น้องคะจะมาใช้แต่ไฟจะมาใช้แต่เงินบ่ได้ค่าของมันแพง ช่วงนี้ค่าไฟแพงแพงไหม ค่าไฟแพงชิบหายเลยเข้าหนาวอีกต่างหาก คิดว่ามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่ประเทศ ประเทศนอกนี่ชีวิตจะดีขึ้นจะรวยเป็นจะเป็นมาดามเด้อพี่น้องค่ะบ่แม่น <laughs> เป็นหมาดำคือเก่า <laughs> คิดว่าเฮ็ดงาน คิดว่าผัวมาผัวเอ่อคิดว่ามาแล้วผัวสิให้เงินเดือนบ่จ้ะ บ่จ้ะตอนแรกก็หวังอยู่ฝันอย่างดีพอมาอีหลีบ่จ้ะบาทหนึ่งก็บ่ให้ เฮ็ดงานได้หาใช้เองพี่น้อง แล้วก็คิดว่าคันว่าขึ้นมาอยู่เมืองนอกเมืองนาแล้ว จะเฮ็ดงานได้เงินหลาย เฮ็ดงานได้เงินหลายส่งกลับบ้านหลายๆได้สร้างบ้านได้ซื้อรถอู้ย เฮ็ดงานแต่ละเดือนค่าใช้จ่ายอยู่เมืองนอกนี่ก็ เกินครึ่งของเงินเดือนแล้วพี่น้อง อีนางย่างย่างมาถึงอ่ะแอ Amfi ล่ะค่ะ ห้างสรรพสินค้า ของเมืองโวสเนาะค่ะเนาะนี่ Amfi มีจักชั้นชั้นเดียวชั้นเดียวหรือสองชั้นนี่ล่ะ อีนางคิดว่าน่าจะชั้นเดียวนะ ถามว่าอีนางย่างทั่วบ่ก็บ่ทั่วดอกพี่น้องก็ย่างอยู่แค่เลาะๆข้างหน้าที่ร้านขายของอีนางนี่ล่ะ ให้อีนางสิร้านย่างเข้าร้านขายยาก่อนปกติเขาเปิดสิบโมงแหละแต่บ่รู้ว่าร้านขายยาเปิดหรือยัง อาทิตย์หน้าของเข้าอีกแล้วพี่น้องเตรียมตัวโลด <laughs> เตรียมตัวโลดอาทิตย์หน้า ไป ถึงแล้วค่ะย่างเข้าร้านขายยาก่อนพี่น้อง ร้านขายยาจะอยู่ประตูแรกเนาะค่ะเนาะ เปิดให้ยังวะเปิดเอา อย่าบอกนะว่ายังบ่ทันเปิด โอ้ยยังบ่ทันเปิดพี่น้อง นี่ Apotek เนี่ย ประตูบ่ทันเปิดอยู่ นั่นแหละมาเร็วโพด นี่ ร้านขายยาอยู่ประตูหนึ่งยังบ่ทันเปิดเลย ร้านอื่นๆก็ยังบ่ทันเปิดพี่น้องค่ะ อันนี้นี่ นี่ละมั้งร้านขายของจะย้ายย้ายมาอยู่ตรงนี้ละมั้ง เพราะว่าเห็นเจ้าของร้านขายของไทยของอีนางนี่เขาบอกว่า จะได้ย้ายร้านพี่น้อง สงสัยย้ายมาอยู่ตรงนี้ละมั้งหรือว่าบ่แม่นก็บ่รู้ อีนางมีเวลาอยู่ก็จะย่างเล่นจักหน่อยก่อนพี่น้องค่ะ เมื่อย เบิ่งแต่ละร้านเขาก็จัด เทศกาลยูนเทศกาลปีใหม่พี่น้อง นี่ไฟเดี๋ยวพอเปิดไฟนี่ งามเด้ แต่ว่า อ่าวัน วันคริสต์มาสวันที่ยี่สิบสี่ ตรงกับวันเสาร์ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตร้านของอีนางคือกัน ปิดประมาณบ่ายโมงค่ะบ่ายโมงบ่ายสอง <coughs> เพราะว่าเขาปิดให้ไปใช้ ไปกินเฉลิมฉลองกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเขาจัดไฟจัดหยังกัน เจ้าของร้านอีนางบ่ทันเปิดร้านแล้วล่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้ตั้งโต๊ะ เบิ่งก่อน ว่าย่างไปซื้อกาแฟก่อนดีกว่า ตะกี้ย่างมาก็ลืมเดะล่ะแต่ว่ามันผ่าน โรงเรียนสอนขับรถอีนางมันผ่านอันซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วล่ะ นี่มาเบิ่งมาซื้ออยู่ เมนู มีกาแฟกินอยู่เนาะ <laughs> ย่างผ่านนู่นร้านอีนางค่ะร้านขายของไทยอีนาง เดี๋ยวสิได้ย้ายร้าน ย้ายไปอยู่ตรงไหนรู้เนี่ย <laughs> เมนูเปิดแล้วล่ะ เป็นเป็นอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นห้างขายของนั่นล่ะ เบิ่งเขายังบ่ทันเปิดกันเลยค่ะเพราะปกติเปิดสิบโมง ย่างไปซื้อกาแฟกันแต่ที่จริงเมื่อเช้านี้อีนางกินกาแฟมาแล้วล่ะแต่ว่าบ่พบบ่พอ นี่แพงจังเลยพี่น้องยี่สิบห้าโครนยี่สิบห้าจุดสามเอ้ยเก้าสิบก็ยี่สิบหกนั่นแหละ คันว่าซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตกีวี มันจะแค่ยี่สิบเนาะค่ะเนาะ ไปจ่ายเงินกัน มาแวะซื้อสบู่ล้างหน้าพี่น้อง อันนี้สบู่ลักแบบนี้นี่ พอล้างหน้าได้ได้อยู่บ่เป็นสิวบ่บ่เป็นผื่นบ่เป็นสิวบ่แพ้เนาะค่ะเนาะ ปกติแล้วอีนางสิใช้สบู่แบรนด์เนตค่ะ เอามาจากไทยนำสิบก้อน ล้างหน้าแต่ว่าสบู่แบรนด์เนตหมดแล้วก็หาซื้อบ่ได้ค่ะ แต่ก็โชคดีที่ว่ามาเจอสบู่แบบนี้เนาะค่ะเนาะใช้ล้างหน้าได้พี่น้อง อันนั้นก็ล้างได้ อันนี้ก็ล้างได้ แต่อันนี้ถูกกว่ายี่สิบโครนสิบเก้าจุดเก้าสิบก็ยี่สิบโครนนั่นแหละพี่น้อง กินแตงกวานี่เห็นไหมซื้อซื้อไปล้างหน้าค่ะ สบู่อยู่บ้านเบิดพอดี ซื้อของเสร็จแล้วจ้า พอมีเวลาเหลืออีกยี่สิบนาทีย่างเล่นก่อนพี่น้อง ย่างพาพี่น้องเบิ่งย่างอ้อม โอ้ยเสื้อผ้าแฟนซีพี่น้องค่ะ <laughs> เสื้อผ้างามจังเลยแต่อีนางใส่บ่ได้ดอกเตี้ยวตัวเตี้ย นี่ชุดสีเขียวพี่น้องงามดีเด้ เห็นบ่ชุดจักบาทวะ โอ้ยชุดจักบาทวะซั่นชุดจักโคนวะ งามดีเด้ อีนางมักสีเขียว หกร้อย หกร้อยเก้าสิบเก้าเฉพาะกระโปรงหรือว่าทั้งชุดเนี่ย บ่รู้พี่น้อง อันนี้ร้านขายตุ๊กตา โอ้ยเสื้อผ้ามีแต่งามๆแต่อีนางใส่บ่ได้ใส่บ่คือย่างเหลืออันนี้ร้านรองเท้าอีนางบ่าอีนางบ้าอีนางบ้ารองเท้าเด้พี่น้อง ร้านทำผม รองเท้ามีแต่คู่งามๆแต่ก็ซื้อตอนที่มันลดราคาพี่น้องคะตอนช่วงเบิดหนาวอะมันจะถูกมันจะลดราคาเนาะค่ะเนาะ อีย่างเล่นก่อนย่างอ้อมก่อน คิดว่ามื้อนี้นี่ ลูกค้าน่าจะหลายนะ เพราะว่าเป็น Black Friday นะคะเนาะ เนี่ยเท่านี้แหละ มีชั้นเดียว ชั้นสองบ่มี เนี่ย แล้วก็วนมาร้านของอีนางอีกคือเก่า มันก็จัดเทศกาลอยู่วนพี่น้อง ตอนคริสต์มาส อีนางย่างไปเบิ่งร้านขายยาอีกจักรอบก่อนนะเปิดให้ยังวะไปเบิ่งก่อนย่างกลับไปเบิ่งก่อนตะกี้นี่อีนางเข้าไปซื้อของเจอหมู่หมู่เฮ็ดงานอยู่อ่าโรงแรมคือกันโรงแรมเดียวกับอีนางนี่ล่ะเขาเฮ็ดงานสองที่คือกันเนาะค่ะเนาะนี่แหละที่อีนางถึงได้บอกว่า มาอยู่เมืองนอกเมืองนานี่จะรอหวังแค่งานเดียวบ่ได้พี่น้องต้องหางานเสริมเพราะว่าบางงานนี่มันก็ได้น้อยเป็นบางช่วงเนาะค่ะเนาะในเมื่อเราอยากได้เงินมาเพียงพอต่อการใช้ชีวิตอยู่เราก็ต้องเฮ็ดงานหาแบ่งเวลาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะคงสิยังบ่เปิดคือเก่านั่นล่ะคงสิได้ย่างกลับคือเก่าล่ะพี่น้องอืมยังบ่เปิดบ่เป็นหยังดอกตอนเลิกงานทุ่มหนึ่งค่อยย่างมาเบิ่งอีกรอบก็ได้ไปเข้าเฮ็ดงานกันดีกว่าพี่น้องคะเข้าก่อนเวลาบ่เป็นหยังดอกเพราะเพราะว่าตอนที่เราเลิกงานเขายังให้เราเลิกงานก่อนเวลาเนาะค่ะเนาะไปย่างเล่นพอแล้วเมื่อยเมื่อยพอแรงแล้วมื้อนี้